สวัสดีค่ะผู้ติดตามทุกๆคนรอยัลเซรีฟ้าจากกระเทยไทยในญี่ปุ่นโยโคโซ จูบูจูบูเย็ดเค เอ้ยไม่ใช่ค่ะจูบูจูบูยศชา ค่ะกลับมาตามคำสัญญานะคะกับคลิปกระเทยฟ้าจากคนนี้ เจอผัวทอมชาวญี่ปุ่นได้อย่างไรคลิป2เย้ แต่ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนอื่นเลยนี่ค่ะต้องขอขอบคุณน้องควานแห่งกลุ่มเรียวเดียวนะคะที่ส่งกระเป๋าใบนี้มาให้พี่ฟ้าแล้วก็มันเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนเป็น ointment สารพัดประโยชน์เนอะทาตรงไหนที่มันแห้งๆนะทาเป็นลิปมันอะไรได้หมดเลยผิวไฟไหม้แมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดเลยขอบคุณน้องขวัญนะคะที่ส่งกระเป๋าพี่ฟ้าชอบมากเนี่ยนี่เพิ่งกลับมาจากบ้านกลับมาจากดินเนอร์เนี่ยถือกระเป๋าใบนี้ไปดินเนอร์คนมองใหญ่เลยจ้าเอ้ยมันถูกใจพี่ฟ้าจังมากเลยน้องขวัญขอบคุณนะคะที่ส่งกระเป๋าแล้วก็ ointment หลอดนี้มาให้ฟ้าเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยที่พี่ฟ้าได้รีวิว ให้กับบริษัทน้องขวัญนะคะบริษัทไววิชั่นนะคะโอเคใครต้องการที่จะไปเรียนต่อในประเทศออสเตรเลียนะคะติดต่อบริษัทไววิชั่นได้เลยนะคะหรือแม้แต่ใครอยากจะขอวีซ่าในการไปออสเตรเลียไม่ว่าวีซ่าประเภทใดๆทาง White Vision จัดให้คุณได้นะคะจะเป็นวีซ่าเรียนวีซ่าแต่งงานวีซ่าทำงานปรึกษาบริษัท White Vision ได้นะคะแต่ จุดประสงค์สำคัญก็คือ White Vision ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแนะนำสถานที่ศึกษาแนะนำการศึกษาสำหรับบุคคลที่ต้องการไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะจ๊ะโอเคขอบคุณน้องขวัญอีกครั้งนะคะถูกใจพี่ฟ้ามากค่ะ ฮิฮิ โอเคมาเล่ากันเลยละกันนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ก็จะคิดว่าโอ้ยลิ้นผัดกันคิดว่าคงจะเล่าได้ไม่หมดนะคะน่าจะมีต่อเป็นคลิปที่3นะคะถ้าไงคลิปนี้ฟ้าจังขอ 1,000 ไลค์นะคะถ้าไงก็รบกวนอีกนิดนึงนะคะถ้าอยากดูกด 1,000 ไลค์แล้วก็พิมพ์รูปหัวใจมาเลยโอเคเปล่าเมื่อคราวที่แล้วก็เริ่มก็มันถึงตอนที่ว่าเนี่ยพอเจอสามีคุณเลียวนะคะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันเข้าดาวแล้วก็ให้เบอร์กัน give เบอร์กันแล้วคุณเลียวก็กลับประเทศญี่ปุ่นไปฟ้าจังอยากจะขอบอกที่มาที่ไปของแม่ติ๋วซะก่อนแม่ติ๋วฟ้าจังรักมากแม่ติ๋วฟ้าจังรักแม่ติ๋วนะคะคิดถึงแม่ติ๋วแม่ติ๋วมากเลยผู้จัดการที่ชื่อแม่ติ๋วเนี่ยเขาคือใครแต่ว่าแม่ติ๋วดีกับฟ้านะคะฟ้าจังซาบซึ้งในน้ำใจแล้วก็ความรักที่แม่ติ๋วให้กับฟ้าจังนะคะก็เป็นคนที่มี พระคุณกับฟ้าจังนะคะทั้งไงก็เอาแม่ติ๋วเนี่ยแกเป็นคนพัทยา และแกเนี่ยก็เป็นแฟนกับพ่อออสทิฟฟานี่ ถ้าใครอยู่ในทิฟฟานี่คงจะรู้จักกันนะคะก็แกก็มีลูกด้วยกันนะก็เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งที่ทำให้ฟ้ารู้ว่าเมื่อเกิดความรักแล้วไม่จำกัดเพศนะคะแม่ติ๋วใครจะบอกว่าแม่ติ๋วเป็นทอมใครจะบอกว่าแม่ติ๋วเป็นอะไรก็ตามแต่สำหรับฟ้าจังแล้วแม่ติ๋ว เป็นคนที่ฟ้าจังรักนะคะ ก็แม่ติ๋วก็มีเป็นแฟนกับพ่อออสพ่อออสซึ่งเป็นนางโชว์อยู่ที่ฟานี่แล้วก็มีลูกมีเต้ากันเนี่ยนะคะ ก็คือแกรักกันนะเมื่อเกิดความรักมันก็ไม่จำกัดเพศนั่นเองนะคะ จึงทำให้ฟ้าซึมซับตรงนี้มาด้วยบ้างนะคะ บวกกับพรหมลิขิตที่เจอกับคุณเลียวเมื่อกระเทยกับทอมมาเจอกันอ้อยมันก็สามารถมีเคมีเกิดขึ้นมาได้ <laughs> แล้วก็เกิดความรักกันได้นะคะ โอเคต่อนะคะก็ มาคุยกันเรื่องตอนที่วันฟ้าจังเจอคนเลียวเนี่ยวันเขาดาววันที่ 31 ธันวาคมปี2พุทธศักปีคริสตศักราช 2010 นะ 2010 เพื่อที่จะเริ่มต้นต่อปีใหม่คือ 2011 ก็คือว่าวันนั้นเนี่ยฟ้าจังออฟไปแล้วรอบหนึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยเมื่อฟ้าจังได้รับได้ออฟรอบหนึ่งแล้วฟ้าจังจะไม่กลับร้านนะฟ้าจังก็จะกลับบ้านหรือไม่ก็ไปตะเล็ดเตะไปลงเล่นยงเล่นยาของฟ้าจังไป แต่วันนั้นไม่รู้เป็นไรวันส่งท้ายปีเก่าวันเขาดาวไอ้วันส่งท้ายปีใหม่วันเขาดาวแทนที่จะออก ไปสนุกสนานไปเที่ยวเธคไปเข้าดาวที่ดิสโกเทคไม่ไปเป็นห่วงงาน อยากจะกลับมาเอาอีกรอบหนึ่งบวกกับแม่ติ๋วผู้จัดการร้าน Next King Corner บอกว่าอีฟ้ามึงกลับมานะ วันนี้แขกเยอะมึงกลับมาช่วยกูหน่อย <laughs> ขอร้องแกบังคับ ได้ค่ะแม่ติ๋ว <laughs> เพราะว่าถ้าไม่กลับมาเอารอบสองแกโทรตาม <laughs> ก็กลับมาปุ๊บกลับมาก็รู้สึกว่าร้านมันก็จะโหลงเหลงแล้วมันเที่ยงคืนแล้วนี่เนาะแต่กลับไปมองไปพอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนบิกินี่เต้นรอบสองเอ๊ะ มองไปไกลๆ เอ๊ะมันก็เอ๊ะเฮ้ยกลุ่มคุณเลียวนี่กว่าที่เขาบินมาจากเอเจนซี่ผ่าตัด เพราะว่าเขาปีนั้นเขามาตัดมดผ่าตัดมด บินมาเมืองไทยมาผ่าตัดมดลูกเฮ้ยคุณเลียวนี่กว่าฟ้าก็เอ๊ะก็อย่าเลยเพราะว่ามันเป็นแขกของเพื่อนของฟ้าคนก่อนก็แต่ฟ้ายังไม่รู้ไงว่าเขาเลิกกันแล้วอย่างเงี้ยไงฟ้าจังก็ถึงคิวเต้นก็ขึ้นไปเต้นบนฟลอร์ยกเสายกเสาอีคุณเลียวเห็นเว้ยเห็นฟ้าจังฟ้าจังไม่แน่ใจว่าเข้าไปดีเฮ้ยคุณเลียวคุณเลียวอีคุณเลียวยังไงมันยังไงหรือเปล่ามันเห็นฟ้ามันเรียกฟ้าลงมาจากฟลอร์สอยมาเลยเว้ยมานี่มานี่สอยมาจากฟลอร์เลยเว้ยแล้วก็ด้วยความที่มันก็คือแขกนะตอนนั้นก็คือพอสอยลงมาปุ๊บฟ้าก็โคล่ามืออย่างนี้นี่สัญลักษณ์เด็กอาโกโก้เว้ยอย่างนี้คือโคล่าโคล่า100 บาท <laughs> โคล่าอีเลียวฟ้าอาให้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันอะไรปกติแต่ว่าในใจฟ้า ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่ามันคือแขกมันคือแขกมือแขกนะอย่างมันเป็นแขกของเพื่อนด้วยแล้วก็วางตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าแม่ติ๋วปั่นออฟให้ออกไปจ้า <laughs> อยากรู้สิอยากรู้สิไม่อะไรหรอกก็คือวันนั้นน่ะ เขาพาเพื่อนมาเยอะแยะเลยมากับบริษัทเอเจนซี่ที่ผ่าตัดแปลงเพศจากผู้หญิงไปเป็นผู้ชายเนอะอะไรอย่างเงี้ยก็บินมาผ่าตัดหน้าอกบ้างต่อกระจูบ้างผ่าตัดมดลูกมาอีเลียวอ่ะมันมาตัดผ่าตัดมดลูกก็คือว่าก็ออฟออกไปกันก็คือ บริษัทเอเจนซี่เนี่ยเขาก็มีเทคนิคอย่างหนึ่งว่าก่อนที่ ทอมคนไหนเนี่ยจะผ่าตัดต่อกระจูเนี่ยเขาจะลองใจเขาจะพาให้ไปดูพวก อาโกโก้ผู้ชายว่าเมื่อคุณดูหำผู้ชายคุณเห็นผู้ชายเต้นอ่ะคุณจะมีอารมณ์หรือเปล่าคุณจะได้กลับตัวกลับใจทันจะได้ไม่ต้องไปผ่าตัดต่อกระจูมันยังกลับตัวกลับใจทันเขามีเทคนิคจิตวิทยานะ เขาก็พากลุ่มทอมที่จะมาผ่าตัดกระจูเนี่ยต่อกระจูเนี่ยไปดูไปอาโกโก้ผู้ชายที่ธนิยะซอยทไวไลท์ ตรงวันนั้นก็ไปที่ร้านจูปิเตอร์ก็ออกไปกับกลุ่มเพื่อนเขาฟ้าจังก็ได้ match คู่กับคุณเลียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็คุณเลียวก็คุยกันกับฟ้าจังฟ้าก็ถามอ้าวแล้วผู้หญิงกระเทยคนของคุณของคุณแล้วเป็นไงเขาบอกก็เลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็ ก็ถามไปด้วยมารยาทนะเนาะว่า take care ลูกค้าไปพอในที่สุดพอไปดูเข้าไปใน อาโกโก้ผู้ชายดูผู้ชายถอดโอ้หำใหญ่เท่านี้เขาก็ไม่มีอารมณ์กันนะเพราะเขามีใจมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้ชายกันแล้วไง ก็ดูเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็กลับมาร้าน เขาก็ไม่ได้พาไปโรงแรมไม่อะไรนะเพราะว่าอีพวกเนี้ยอีพวกทอมญี่ปุ่นเนี่ยมันอย่างนี้นะมันจะสุภาพบุรุษ <laughs> ก็คือว่าพากลับร้านปุ๊บแล้วเลียวก็บอกว่าเอามาส่งแม่ติ๋วแม่ติ๋วแกก็โทรตามอีฟ้ามึงเอามากลับมาเอารอบ3อีกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ กลับมาถึงร้านแล้วเลียวก็ส่งปุ๊บแล้วคุณเลียวบอกวันนี้ฉันจะกลับแล้วนะอะไรเงี้ยฟ้าจังก็อ๋อ ก็มึงกลับมึงก็กลับไปสิแต่ด้วยความที่เราแบบว่าทำงานเป็นไงแล้วก็คุณจะกลับใช่ไหมต้องก็นึกในใจโอ้กูจะต้องจิกแขกกูจะต้องดึงแขกก็อยู่ก็เลยกิฟให้เบอร์โทรแล้วก็เบอร์อีเมลไปแล้วคุณเลียวก็กลับประเทศไปปุ๊บและหลังจากนั้นรู้ป่ะพอข้ามปีใหม่มาปุ๊บวันที่3มกราคม2511จำได้เป็นวันแรกที่คุณเลียวโทรมาหาฟ้าจากญี่ปุ่นมาที่เมืองไทยและโทรมาทุกวัน โอเคนะคะแค่นี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อมีเรื่องอะไรสนุกสนุกลุดอีกเยอะค่ะขอ 1,000 ไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็พิมพ์รูปหัวใจมานะคะเพื่อยืนยันว่าคุณจะต้องการที่จะชมต่อคลิป3นะคะแค่นี้นะคะจุบุจุบุเย็ดเค บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ repost และ Subscribe ให้กระผมด้วยนะครับ
ยศชา